สวัสดีครับ จุงกระไม่เอาบองประโอนรู้กันเนี่ยสามสายทุกคนนะครับที่กำลังรับชมกันอยู่นะครับ ทางช่อง YouTube ของคนเลี้ยงช้างลําเพลิน OFFiCIAL นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับผมฮะทางช่องคนเลี้ยงช้างนะครับสำหรับพี่น้องทุกคนนะครับที่กำลังรับชมนะครับเมื่อวานเมื่อคืนนี้นะครับ หลังจากการแสดงไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับผมฮะ Live from Home นะครับที่โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเมื่อคืนนี้ก็ศิลปิน จากลำไยขึ้นคน เสร็จจนจบเพลงสุดท้ายพอดีนะครับผมฮะเหลืออีกหนึ่ง การ battle นั่นคือนะครับผมฮะ ลำไยกับ แอนอรดีนะครับผมยังไม่ได้ขึ้น battle กันนะครับผม ก็เลยฝนตกมาก่อนนะครับ ตกอย่างแรงมากเลยนะครับ ตอนนี้นะครับผมเช้ามานะครับก็ยัง สภาพบรรยากาศนะครับตอนนี้ ครับน้ำท่วมน้ำขังน้ำเต็มหน้าเลยครับผมนะครับน้ำเต็มหน้าเขาเลยพี่น้อง ครับแล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวแพนกล้องหลังให้ดูนะครับผมหลังจากบรรยากาศเมื่อคืนที่ฝนตกแล้วเป็นยังไงบ้างครับผมมาชมกันเลยครับพี่น้องไป ครับพี่น้องนะครับท้องฟ้า ยังเต็มไปด้วยก้อนเมฆอยู่นะครับอึมครึมอึมครึมอยู่ครับผมแต่บรรยากาศดีแห้งเนาะครับพี่น้อง เบิ่งครับน้ำท่วมเลยครับทางพูนครับผมที่เห็นขาวๆอยู่ทางพูนนะครับข้างทางน้ำท่วมทางครับผม ท่วมลงมาหน้าฝั่งนี้เลยนะครับ พี่น้องเนี่ย เบิ่งรถแล่นครับผม นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ เบิ่งครับพี่น้อง นี่ครับน้ำท่วมเด้อครับพี่น้องอันนี้ครับผม เห็นไหมครับ นี่แหละครับน้ำท่วมเบิ่งครับรถแล่นน้ำท่วมเลยครับผมนี่ไกลๆเลยครับเลยซูมให้เบิ่งครับผม นี่ครับนะบรรยากาศอยู่ข้างเทิงนะครับข้างหลังห้องนะครับ นี่ครับผมนี่น้ำเต็มหน้าเขาเลยครับผม นะครับนี่คือดันบรรยากาศข้างบนนะครับเดี๋ยวพาลงไปเบิ่งข้างล่างครับจากหลังจากสภาพอากาศเมื่อคืนนี้ครับที่ฝนตกหนักเป็นจังใดนั่นเองครับผม ครับขอบคุณหลายๆนะครับผมสำหรับพี่น้องทุกคนนะครับผมนะครับที่ติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับผมนะครับเป็นกำลังใจให้พวกเฮาทีมงานนะครับผมนะครับเมื่อคืนนี้ก็โดนฝนกันไปเยอะครับผมฮะเมื่อคืนนี้ก็เปียกครับผม เปียกคอทำ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวไปลงไปเบิ่งสภาพข้างล่างกันครับผม บรรยากาศข้างนอกครับผมเริ่มลงไปข้างล่างแล้วครับพี่น้องนะครับตอนนี้ เนี่ย ครับเป็นจังไดเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับหลังจากฝนตกเมื่อคืนตกหนักแห้งนะครับ เมื่อคืนฝนก็ตกหนักนะครับผมทางด้านการแสดงนะครับก็เลยได้ยุตินะครับ
บ่อันพระ
เอาโซยังกันนี่ โซยังกันเพราะ
เฮ็ดกินเฮ็ดอยู่นี่ล่ะ
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
จืดๆสิไป
ซื้อยัง
ซื้อบักพริก
ซื้อบักพริก
เออ
โอ
เอาไปว่า
้
ร้านนี้นี่เขาก็ขาย
ครับ
ไม่ซื้อยาสูบน้ำมัน
นี่แหละครับพี่น้องนะครับบรรยากาศที่ นะครับข้างล่างนะครับบรรยากาศที่ฝนหลังจากฝนตกมาขึ้นนะครับเป็นยังไงมาเบิ่งกันครับ อ้าวย่างไปเบิ่งเรื่อยๆครับผม <coughs> เนี่ย นี่เลยครับผม ป๊อด แฉะครับผม แฉะแฉะนะครับ ก็รู้สึกว่าแฉะเลยนะครับผมบรรยากาศหลังจากฝนตกเมื่อคืนนะครับ สวัสดีพี่แอดมินสมหมาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับรู้เรื่องกระเบื้องร้าวอีกแล้วใช่ไหม
ครับเรา
ร้าวทุกวัน
ทุกวันครับ นี่ครับพี่น้องนี่คือหน้าที่
<laughs> นะครับผม นะครับผมนะครับ
ที่ตั้งใจทำที่ เป็นหน้าที่แอดมิน
ครับผมนะครับเอาพอดีพี่สมหมายมานี่ก็มาซอยดูแลความสะอาดทางด้านโดมนะครับแล้วก็ดูแลหลายๆเรื่องนะครับผมไม่ว่าจะเป็น
ครับ ขอบคุณครับ
เดินพูดง่ายๆคือสำรวจความสะอาดนะครับผมพานโล่ง นะครับพร้
ได้ครบหมด
อมกับผมนี่แหละครับผมนะครับแต่ว่าบางทีผมไม่ว่างพี่สมหมายแกก็จัดคนเดียวนะครับ
ครับ ครับเราจะเป็นการต่อไม้กัน
ครับผม
ครับผม
นะครับแล้วก็
มองตากันรู้เรื่อง
ใช่อุ้ยมองตาก็รู้เรื่องอย่าจ้องตาขนาดนั้น <laughs> ปลากัด
อย่าต้องตาปากัดครับปากัด
ไม่ใช่ปลากัด
ครับผมขอบคุณกำลังใจ FC ทุกท่านนะครับ
ครับผม
ครับผมทุก ความสุขทุกความประทับใจ
ครับผม
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
เนี่ย
นี่คือเบื้องหลังของ การทำงานนะครับ
ครับผมนะครับ
จะเคลียร์พื้นที่ตอนนี้พื้นที่ยังไม่เรียบร้อยเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งให้บ่าวช้างอาบน้ำอาบท่าแต่งตัวแล้วจะให้บ่าวช้างไล่อีกทีว่าสถานที่พร้อมที่จะทำงานคอนเสิร์ตในวันนี้
ใช่ครับผม แมนครับ
อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับผมนี่
ท่านที่ยังไม่เข้ากลุ่มนะครับขอเชิญเรียนเชิญนะครับเข้ามากลุ่มปิดนะครับ
ครับ
วันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนเป็นสงครามเพลง
นี่ ครับผม
ครับผมมีลุ้น
สงครามเพลงคู่
สงครามเพลงคู่มีลุ้นมี เซอร์ไพรส์หลาย ๆอย่างนะครับคุ้มครับขอบอกว่าคุ้มครับงานนี้นะค่รับผม
แมนใช่ครับผมใช่ครับ นี คุ้มแน่นอนนะครับ
คุ้มแน่นอนนะครับ ถ้าท่านใดเข้ามาแล้วก็ขอบคุณนะครับ
ครับผม
ที่เป็นกำลังใจให้กับสาวน้อยมาตลอดทุกไลฟ์สดนะครับ
ครับผม
สิ่งไหนที่ผิดพลาดหรือไม่ประทับใจก็ทีมงานต้องขออภัย และจะนำไปแก้ไขทุกคำคอมเมนต์ทุกให้กำลังใจนะครับติชมเพื่อก่อนะครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับผม
นี่นะครับแอดมินสมหมายนะครับ เก็บของอยู่ครับผม แล้วก็ตอนนี้นะครับ สภาพเมื่อคืนนี่ฝนเปียกนะครับเมื่อคืนนะครับ ผม นี่ตรงนี้นะครับใต้เวทีน้ำไหลเขาก็ยังเปียกอยู่นะครับ ผมป๊าดนะครับ นี่ สุดยอดเลยครับพี่น้องเอ้ย ยังไปเรื่อยๆครับผมพี่น้องครับ ตอนนี้ ให้เบิ่งครับผม เมื่อคืนนี่ก็มีรถติดหลายนะครับ นะครับเมื่อคืนก็มี รถติดหลายคันอยู่ครับผมนะครับ ที่ออกบ่ได้นะครับ แล้วก็เลยนะครับ ได้ ไปซอยกันซุกออกที่บัดนี้นะครับ อันนี้ครับผมบรรยากาศทางด้านข้างครัวนะครับ เปียกเลยครับพี่น้องนะครับ แชะอยู่ครับผม ครับ นี่ ครับบรรยากาศสุดยอดอีหลีครับผมนู่น นี่สุดยอดเลยครับผมพี่น้องนะครับ ขอบอกเลยว่าทุกท่านนะครับผมที่ นะครับ ชอบบรรยากาศโอโซนแบบธรรมชาตินะครับบ่ผิดหวังนะครับผมธรรมชาติแบบบ้านเฮานี่แหละครับผม นี่แหละครับนี่ โอโซนแบบธรรมชาตินะครับ ดีครับทางด้านพูนครับผม โอ้ยสุดลูกหูลูกตาครับผมเขาเขียวขจีเลยครับจักว่าเขาจักว่าหญ้าครับพี่น้อง <laughs> นะครับ ฝนตกมากก็มี บรรยากาศที่ชุ่มฉ่ำนะครับ ขอบคุณด้วยนะครับผมสำหรับทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ทางด้านช่องของคนเลี้ยงช้างลำเพลิน Official นะครับผมฮะและนี่คือบรรยากาศหลังจากฝนตกมาคืนนะครับ ก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ ว่าเป็นยังไงเนาะ นี่แหละครับป๊าด น้ำเต็มสระเลยครับผมฮะสระพ่อใหญ่แหลมเหมาปลาครับผม <laughs> นะครับ นี่ ครับเดี๋ยวไปเบิ่งทางด้านครัวครับผมฮะเห็นเมนูแวบๆนึงนะครับผม เพิ่นกำลังเฮ็ดอิหยัง เมนู โอ้ได้ยินแต่เสียงครับผมสวัสดีค่ะแล้ว อยู่ทางพุ่น ครับเพิ่นเฮ็ดหยังไปเบิ่งกันครับ นี่สวัสดีครับตอนเช้าแม่นุ้ย แม่นุ้ยทำอะไรนี่แม่นุ้ยมาเฮ็ดกับข้าวให้ ซุมอาจารย์นักดนตรีได้ครับ เพิ่นมาเฮ็ดไว้ครับผมแล้วก็นะครับเพิ่น รับผิดชอบทางด้านครัวได้นี่ให้อาจารย์นักดนตรีนะครับ
วันนี้
วันนี้เมนูอะไร
อาหารเช้ามา ผัดแตง
ผัดแตง
แล้วก็ ซุปมะเขือเดี๋ยวจะไปซื้อหอมมาใส่หอมยังไม่มา
ซุปบะเขีย อ๋อนี่
อันนี้คือพะโล้เราเหลือเมื่อคืน
อ๋อพะโล้เหลือเมื่อคืน
อันนี้คือนึ่งกรอย
นึ่งกรอยแซ่บบอ
รู้จักกรอยไหม
กรอย
แซ่บ เอาไหมถ้าไม่เอาไม่เอาเอาไปเก็บเดี๋ยว
เอาไปกินโลดเอาไปเก็บโลดนะครับเอาไว้ให้อาจารย์นักดนตรี
แม่จะไปซื้อ
หนูไม่ค่อยหิวหรอกกล
ต้นหอม โอเคแม่ไปซื้อต้นหอมก่อน
างคืน โอเคนะครับผมมันนี่นะครับ ทางด้านอาหารอาจารย์นักดนตรีนี่ครับผมเบ้ย นะครับนี่พี่น้องเป็นยังไง พี่น้องนะครับผมสำหรับตอนนี้นะครับผมฮะก็ได้เห็นบรรยากาศกันไปแล้วนะครับผมฮะบ่ว่าจะเป็นทางด้านเวทีที่ฝนตกเมื่อคืนนะครับหรือว่าจะเป็นทางด้านทุ่งนานะครับที่ฝนตกเมื่อคืนน้ำหลายเลยครับผมพี่น้องน้ำหลายจนว่าท่วมฝั่งทางฝั่งพุ่นนะครับเมื่อคืนนี้ นะครับ น้ำท่วมหลายหม่องครับผมฮะเพราะว่าน้ำระบายไม่ทันนะครับท่วมหลายหม่องนะครับก็เลยนะครับ บอกข่าวบ่แม่นว่าบอกข่าว <laughs> นะครับบอกให้พี่น้องฟังนะครับผมฮะสำหรับฝนตกนะครับผมฮะบางพื้นที่ก็น้ำท่วมนะครับผมบางพื้นที่ก็นะครับก็ขาดน้ำนะครับ ผู้ใดก็นะครับแต่ว่าตอนนี้คือมันก็เข้าช่วงหน้าฝนนะครับอยากให้ทุกคนนะครับผมดูแลสุขภาพนะครับสุขภาพของเราจะดีนะครับผมฮะเราต้องดูแลนะครับผมนะครับตอนนี้ก็เข้าช่วงฤดูฝนนะครับผมดูแลสุขภาพให้ดีกันแล้วกันเด้อระวังฟ้าระวังฝนเดินทางไปไหนก็นะครับขอให้ปลอดภัยนะครับหรือว่าผู้ที่ใช้รถใช้ถนนในช่วงหน้าฝนฝนตกนะครับผมก็ระมัดระวังด้วยกันแล้วกันนะครับ เพื่อลดอุบัติเหตุนะครับผมการสูญเสียเนาะครับเนาะนะครับขอให้พี่น้องทุกคนนะครับผมฮะอยู่ดีมีแห้งครับผมปลอดภัยจากโรคร้ายนะครับผมนะครับบางคนก็ฉีด วัคซีนแล้วนะครับเข็มแรกผ่านไปนะครับยังผมก็ฉีดไปแล้วเข็มแรกผ่านไปนะครับเข็ม2นะครับผมก็จะเป็นในวันที่28นะครับ เราก็ <laughs> เตรียมตัวที่จะไปฉีด เข็มที่2กันต่อนะครับ แล้วก็ นะครับสำหรับตอนนี้นะครับบ่มีหยังหลายครับผมฮะบรรยายบรรยากาศ หลังจากฝนตกมาขึ้นให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ฮะคลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้ก็แล้วกันครับผมฮะเดี๋ยวเจอกันนะครับ เอา
โอ้ยปลากระ
กำลังสิปิดคลิปเลยเอาผู้ใดมาเนาะบัดนี้
โอ้ยเขาก็หิว
ผู้ใดมา
โอ้ยสบายดี
โอ้โหไอ้กันใช่สวัสดีครับไอ้
สบายดี
สบายดีครับผม
กินข้าวแล้วบ่
บ่ท่านได้กินไอ้กินแล้วไป
คือผิดปกติมื้อนี้
เป็นยังไง
บ่าย 3ผู้ใดจะเห็นเจ้าแต่ละมื้อ มื้อนี้ 10 โมงกว่า
เพราะมื้อนี้เมื่อคืนนี่ผมนอนเร็ว
อ๋อฝนตกเนาะโอ้ตกแรงมากเมื่อคืน
แล้วคือหลับลึกมากในช่วงที่หลับลึกเราจะนอนอันนี้ดีมาก
ลงข้างใต้น้ำเลยเหรอหลับลึก
ไม่ใช่ <laughs> คนละลึก
ว่าจะเข้าโกสุม
โอ้จะเข้าโกสุม
ไป
ไปเห็นยัง
คอยอยากกินนั่นคะน้าหมูกรอบ
ข้างหน้ามันกรอบ
คืออยาก
ขึ้นจาก
น้ำลายแตกจาก
โอ้น้ำลายแตกจัดๆเลย
ไม่คืออยากกินไหม อยากกินอาหารตามสั่ง พี่น้องครับ
อืม
วันนี้ยังทันนะครับเจอกับศิลปินรับเชิญที่ดังที่สุดตอนนี้ครับคืนนี้
นี่
การชัยวิไลศิลป์ครับ
<laughs> กำลังจะบอกเลยเชียว
ใช่ไหม
เจอใช่ใช่
ใจตรงกันมากเลยนะ
ตรงกันมากเลย
การชัยวิไลศิลป์มาแท้แน่นอนครับ
ครับผม
วันนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้เพื่อนกำลังอ่านนั่งเครื่องมาก
ครับ ครับผมเครื่องบิน
เครื่องคูโบต้า เพราะว่าตอนนี้น้ำท่วมยังว่าไม่ถึงข้างหน้าน้ำเต็มหมดเลย
เต็มครับเต็ม คือฝั่งนั้นน่ะน้ำท่วมเลยก่อนถึงบ้านบอสอ่ะก่อนถึงทางเข้าบ้านบอสน้ำท่วมนะครับ
เมนูเฮ็ดยังกินเนาะมื้อนี้อ่ะตามสบายเด้อ
จากกัน เอาละครับพี่น้องนะครับคลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้เดี๋ยวคอยเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับมื้อนี้นะครับผมฮะเบิ่งแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยกันแล้วกันครับสำหรับช่องคนเลี้ยงช้างลําเพลิน OFFiCIAL นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับจุงกระออกกุลบ๊ายบาย